ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นน้ำจับเลี้ยง เอ ไอ เอส ห้าจี
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนะร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
มาจ้ะช่วง้นี้มนรักหนองผักกะแยงกำลังฮอตฮิตแล้วก็ดังมากแล้วพี่ณเดชน์ของเรานั้นก็คือกินแต่เมนูเนี่ยมีแบบปลาช่อนผักกะแยงบ้างแต่ว่าของเราเนี่ยเราอยากทำเป็นแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงเหมือนกัน
เย ตอนนี้เนี่ยหลังจากณเดชน์อาละวาดในตอนหัวค่ำ
ค่ะ
ผักขยงราคาสูงขึ้นและคนหันมากินกันใหญ่เพราะอีตาณเดชน์แล้วก็พี่น้อยโพงามของเราเนี่ย
ไม่จริงๆจะบอกว่าสรรพคุณไม่แพ้จริงจูฉ่ายของคุณนะคะอันนี้กลิ่นก่อนอะ
อ่ามาดูมาดู อ่า
กลิ่นถ้าดมคือจะเป็นหอ
ซาซ่า
หอมฉุนแต่มันให้ความรู้สึกแบบเผ็ดร้อนอะไรแบบอย่างนี้แล้วก็สรรพคุณต่างๆนี่ช่วยเป็นแบบยาระบายบ้างสำหรับคนที่แบบว่า ท้องไส้ปั่นป่วนไม่ระหายอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่ทางวิทยาศาสตร์เลยที่เขาศึกษามาเลยเนี่ยนะก็ กันมะเร็งมีสารกันมะเร็งอยู่ในหมู่เดียวกับมะระขี้นก
อ๋อ ค่ะ
คือจะทำให้ไอ้เนื้อเยื่อร้ายๆเนี่ยมันฝ่อพอกันมะเร็งปุ๊บ ต่อต้านอนุมูลอิสระแน่นอนสาวๆกินแล้วก็จะผิวพรรณสดใสผิวไม่เป็นฟองน้ำหรือว่าผิวส้ม
อ๋อนี่
ฉันไม่ทันแล้ว
แก้ไข้ได้
นี่จะบอกว่าที่บอกว่าราคาเดิมเนี่ย ก็แบบกำหนึ่งก็จะประมาณห้าบาทสิบบาทนะตอนนี้ยี่สิบ
ค่ะตอนนี้ล่ะ กำละยี่สิบบาท
แต่ยี่สิบนี่คือกินชั่วลูกชั่วหลานนะเยอะมากแล้วก็แกล้มกับลาบอร่อยมากรถเมย์ใช่ไหมส้มตำลาบ
กินสดได้ อันนี้เมนูทางภาคอีสานนี่แบบว่าชอบมากดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราทำเมนูนี้กันวัตถุดิบไม่มีอะไรมากมีผักขยงต้องมีอันนี้นะคะหน่อไม้ตะไคร้นี่มีหอมหอมนี่เริ่มเดี๋ยวเราโขลกก่อนเลยข้าวเบือ
อ่ะเริ่ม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 
ใส่เพื่อความนัวและข้นอ่ะพริก
เอาแค่บุบบุบ
นี่ใบแมงลักนะจ๊ะ น้ำปลาร้าต้องมี นี่น้ำใบยะนางเดี๋ยวเริ่มจากการที่เราเอาน้ำใบยะนางต้มนะคะ
อ่าพอเดือดแล้วใส่ตะไคร้ก่อน
หอมดอก
ผักที่เราอยากใส่ก็ใส่อะไรเข้าไปที่ขาดไม่ได้คือหน่อไม้เนี่ยนะจะเป็นเป็นตัวหลักตัวหนึ่งซึ่ง
อ่ะ ถูกต้อง
มีวิธีทำคือหั่นเฉียงๆอย่างนี้ก็ได้
จะเป็นหน่อไม้แบบสดก็ได้นะคะหน่อไม้ปี๊บก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเราก็ใส่ลงไปได้เลย
วิธีใส่ผักก็คืออันไหนที่มันสุกยากก็ใส่ไปก่อนบางคนใส่มะเขือด้วยนะคะ อ่ะรอรอเดือด
รอเดือดรอเดือดแป๊บหนึ่ง
ละครเนี่ยณเดชน์อะตลกมากเลยตอนแรกเขามาทำงานกรุงเทพใช่ไหมแล้วเขาไปเขาไม่ยอมพูดอีสานว่ะแล้วพอหนึ่งเขาไปช่วยนางเอกที่จมน้ำพูดอีสานตลกมากณเดชน์แบบแล้วเรียกตัวเองว่าเขียวอย่างนั้นเขียวเขียวพูดมาแซ่บมาแซ่บพูดเก่งมากเป็นคนเออ
อ่า เขาเขาต้องพูดเก่งนะคนนี้
เขาเป็นคนขอนแก่นแต่ไม่นึกว่าจะแบบพูดแล้วฮามากตอนหลังไม่ไม่พูดไม่พูดภาษากลางแล้ว
พูดอีสานอย่างเดียวว่าวลาวไปโลดอ่า
หายรู้ตัว <laughs> ดูทุกตอนสนุกจริงๆ
แต่ว่าได้ดูก็ได้เห็นวิถีชีวิตของแบบว่าคนที่อยู่ทางอีสานเนาะแล้วก็แบบชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยเวลาเห็นเขากินในละครเราก็จะรู้สึกว่าเปรี้ยวปากอยากจะกินบ้างอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ
เออ กินไข่เจียวอย่างเดียวกับน้ำพริกอร่อยแล้วอะ
ใช่ แซ่บจิ้มข้าวเหนียวอย่างนี้นะพี่นะหืมวิธีทำก็คือใครจะใส่อะไรก่อนหลังก็แล้วแต่สูตรแต่ละคนนะนะคะแต่ในระหว่างนี้เรารอพี่เหมียวตำข้าวเบือแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปก่อน
แต่ผักขะแยงเนี่ยเห็นบ่อย
โอเค
เดี๋ยวแล้วอ่ะใส่ได้แล้วล่ะ
แล้วเราก็ใส่พริกเราใส่สวยๆงามๆอีกสีหนึ่งพระเอกคือผักขยงนะจ๊ะนี่เลยป้าบ
เดี๋ยวขอชิมดิบๆ
ใส่ไป
เผื่อพี่ฮุยจะไปใส่จริง
แล้วก็ใบแมงลัก
ๆอืม
เด็ดมาแล้วป่ะเนี่ย
มีความเป็นพี่น้องกับผักแพรว เนาะ กินกับลาบต้องเด็ดมันซ่าๆอืม
มันไม่ได้เด็ด
เข้าใจแล้วว่ามันอยู่ในแหล่เมนูได้ไงมันดีอย่างนี้นี่เอง
รอแล้วเราก็ปิดไฟ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนะร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากัน
มาแล้วค่ะเรียบร้อยเมนูของเราพี่มะเหมียว
มันออกมาดูมีสีครบทุกสกรีน
ถูกต้องรสชาติ
นะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวอยู่บนพื้นสีคล้ำๆของใบยะนาง
แหนรีบบอกนี่
อ้าวมันดีไง
กินกับข้าวเหนียวน่าจะแซ่บอีหลีเลยละนัว
อันนี้คือไม่ได้ไม่ต้องใส่บางคนก็ใส่ปลาด้วยนะฮะ
ใช่ใส่ปลาช่อนได้
ใส่ปลาจะจะเข้าใส่ปลาช่อนย่างหรือว่าจะใส่แบบปลาพื้นบ้านปลาอะไรเนี่ยใส่ไปเลย
คือผักขยงนี่จริงๆเอาไปทำทำเมนูอื่นอีกก็ได้นะพี่ถ้าอยู่สมมติอยู่บ้านแบบนี้เราก็ทำไข่เจียวใส่ผักขยงซอยเล็กๆๆๆแล้วก็ตีลงไปพร้อมไข่ทอดป้าบยำอย่างนี้นะ
ปั๊บ ยำสมมติจะยำหมูยอแบบอีสานใช่ไหม
อ่า
หรือว่ามีลาบมีตับมีอะไรเงี้ยเอาเนี้ยลงไปคลุกๆอ่ะได้หมดเลย
นั่นแหละเอออร่อยมาก
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยจ้า
นี่
ผักมันเป็นไงพี่มันแสบๆกินแล้วมันรู้สึกร้อนๆยังไงยังไงอีกยังไงอีก
ใช่ ผักกระแยงหอมเลย อร่อย
ยังไงอีกยังไงอีก
ปลาร้าได้อีกคุณผู้หญิงค่ะ เพื่อสุขภาพอันนี้ไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์ทุกอย่างแล้วก็
ใช่
อร่อยอยากกินเผ็ดเพิ่มเติมเผ็ดอยากใส่ปลาร้าเพิ่มปลาร้า
พี่พูดถึงคุณผู้หญิงขึ้นมานึกได้พอดี
ว่า
ผักขยงช่วยเรื่องของน้ำนมนี่สาวๆที่ไหนที่แบบว่ามีน้องเราอยากจะให้มีน้ำนมออกมาอะไรอย่างนี้ผักขยงช่วยได้หรือสาวๆคนไหนปวดประจำเดือนผักขยงก็ช่วยได้อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณฮุย
ก็ได้ประสบการณ์แปลกๆครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามานี่ทำให้เราแปลกเลยเหรอคะ
บอกท่านผู้ชมได้ว่า คือเบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังของความของการที่มีร้านหลายสาขาเนี่ยก็ผ่านความเหนื่อยยากนะ
ใช่ถูก
ฝ่าฟันหลายอย่างเลยทีเดียว
แล้วก็ในช่วงวิกฤตแบบนี้ก็ต้องสู้ไปด้วยกันเนาะเราก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายทุกคนที่อยู่ทั่วประเทศเลยร้านไหนมีกำลังวันนี้เราก็พยายามอย่างเป็นประชาชนคนหนึ่งเราก็จะอุดหนุนร้านค้าที่เขาซื้อกับเพิ่มกับข้าวเราก็ยังซื้ออยู่
นะ ใช่ อย่างเงี้ย มาจำถนนเนี้ยถ้าจะมากินข้าวหรือว่ามาติดต่อขอขอเอาวัตถุดิบเขาเนี่ยไปทำขายเองได้ทั้งหมดนะฮะ
ได้ครับ
ว่าจะเป็นเลือดหมูหรือว่าหมูกรอบหมูแดงกุนเชียงทางนี้มีขายให้เลยไปประกอบอาชีพได้ด้วย
เนาะ
ได้เลยครับ
เอาละวันนี้ขอบคุณเฮียฮุยด้วยนะคะขอบคุณค่ะเฮียฮุ
ครับขอบคุณมากครับ
ย
สวัสดีครับ
เปิดทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
ยืนอยู่ก่อน
เสาร์อาทิตย์ก็เปิด
เปิดมาเลย
ครับผม เปิดทุกวันนะครับ นานๆหยุดทีครับ
มา
<laughs>
หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงมาแวะ
<laughs>
เออ
เวียนทานอร่อยๆกันได้
มา ฝากท้องไว้ที่นี่ซื้อกลับบ้าน
ถูกต้องตอนนี้ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะล้างมือกันบ่อยๆดูแลตัวเองเว้นระยะห่างได้ช่วงนี้ก็เว้นระยะห่างกันไปก่อนนะคะเพื่อสุขภาพของเราทุกคน
อด อดทนกันหน่อยต่อไปถ้าเรามีภูมิคุ้มกันหมู่เราจะได้ไปใช้ชีวิตของเราอย่างเดิมแต่ตอนนี้เราต้องร่วมมือกันนะคะ
ถูกต้องไปแล้วค่ะวันนี้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้